อิหร่านประกาศยุติปฏิบัติการลงโทษอิสราเอล อิหร่านประกาศยุติปฏิบัติการลงโทษแต่เพียงเท่านี้ หลังระดมยิงขีปนาวุธและโดรนกว่า 300 ลูกโจมตีเข้าไปในดินแดนอิสราเอล พร้อมขู่สำทับว่าถ้าอิสราเอลเอาคืน อิหร่านจะตอบโต้อีก และครั้งต่อไปจะรุนแรงกว่าเดิม สำนักข่าว RT CNN AFP และ The Times of Israel รายงานว่าพลตรีโมฮัมหมัด บาเกรี เสนาธิการกองทัพบกอิหร่าน ออกมาแถลงผ่านโทรทัศน์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนว่า ปฏิบัติการโจมตีเพื่อลงโทษอิสราเอลได้ยุติลงแล้ว และอิหร่านไม่มีเจตนาจะเดินหน้าโจมตีอิสราเอลต่อ เนื่องจากการโจมตีเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อเป็นการตอบโต้ ที่อิสราเอลถล่มสถานทูตอิหร่านในซีเรียเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาเท่านั้น ซึ่งถือเป็นการข้ามเส้นแดงที่อิหร่านจะยอมไม่ได้ ขณะเดียวกันบาเกรีก็เตือนอิสราเอลว่าอย่าคิดเอาคืนอิหร่าน เพราะอิหร่านจะตอบโต้คืน และครั้งต่อไปจะรุนแรงยิ่งกว่าครั้งนี้ พร้อมกันนี้ก็เตือนไปถึงสหรัฐด้วยว่า อย่าคิดที่จะช่วยอิสราเอลในการตอบโต้อิหร่าน เพราะอิหร่านจะเอาคืนเช่นกัน โดยจะโจมตีฐานทัพสหรัฐที่มีอยู่ทั่วโลก ขณะที่ชาวอิหร่านได้ออกมาชุมนุมที่กรุงเตหะรานและในหลายเมืองทั่วประเทศ เพื่อเฉลิมฉลองการโจมตีอิสราเอล โดยพากันกล่าวว่ารู้สึกภูมิใจและมีความสุขมากที่อิหร่านได้เอาคืนอิสราเอล ด้านอิสราเอลก็ได้กลับมาเปิดน่านฟ้าและสนามบินในกรุงเทลอาวีฟในวันนี้แล้ว หลังอิหร่านยุติการโจมตี